อืม สวัสดีครับอ่า พบกับผมซันนกกรง channel นะครับผมอ่า วันนี้ก็มาทำคลิปนะครับผม พกของสิ่งนี้นะและจะทำให้มีโชคมีลาภนะครับผม อ่ามันจะเป็นของสิ่งไหนลองมาฟังกันดูนะครับผม พกไปแล้วจะ ชนะนะเขาเขาเขาบอกผมมาว่าจะชนะนะมีพี่ท่านหนึ่งนะ อ่าไม่ไม่ขอเอ่ยนะว่าใครแต่เขาบอกมาว่า พกสิ่งสิ่งนี้แล้วจะชนะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไก่ชน ไก่แจ้ปลากัดทุกๆอย่างนะหลายๆอย่างนะครับผม อ่าแต่ว่าวันนี้ผมมาพูดถึงนกกรงหัวจุกนะครับผม อ่าเขาบอกเขาพกแล้วอัตราชนะ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์กับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็บอกมานะ อ่าไม่ทราบว่าเพื่อนๆจะรู้ไหมว่าคืออะไรนะ อ่า หลายด้านนะตอนนี้เราเรามาหลายอย่างนะครับผม ทริคเล็กๆน้อยๆก็มีบอกตลอดนะช่องผมนะ ถ้าใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกก็ อ่าย้อนกลับไปดูได้นะครับผมมีหลายคลิปนะ จะเป็น ถอดแทรกทริคเล็กๆน้อยๆนะครับผม อ่าประสบการณ์บ้างอะไรบ้างนะบอกเล่าสู่กันฟังเอาเทคนิค วิธีการมาฝากกันนะครับผม และวันนี้นะ ก็มีพี่ท่านหนึ่งนะได้ให้มานะครับผมบอกเขาบอกว่าเขาพกแล้วอัตราชนะเยอะลองมาฟังกันดูนะว่าเป็นอะไร อ่าเขาบอกว่าเขาพก ไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับผม เขาบอกว่าเขาพกสิ่งสิ่งนี้นะครับผมแล้วก็ทำให้อ่า การที่เขา ไปเข่งนะครับผมไปเข่งไปเข่ง ไม่ว่าจะเป็นทุกอย่างนะเออสมมุตินะ เขาไปแข่งอ่านกกรงเขาก็จะติดรางวัลนะเอาแต่ไม่ว่าจะหัวจะท้ายอะไรก็ติดนะครับผมอ่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเพื่อนๆอ่าที่ฟังในช่องนะมีใครพกอะไรกันบ้างก็ลอง ฟังกันเข้ามาดูนะครับผมลองพูดเข้ามาดูคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะแต่ในเคสนี้เขาบอกว่าเขาพกอันนี้นะเขาพก ไอ้ไข่นั่นเองนะครับผมอ่า สรรพคุณนะที่ผมได้ไปศึกษามานะครับผม ไอ้ไข่หรือตาไข่เนี่ยนะครับผมเป็นเด็กวัดเจดีย์นะครับผม อ่าเป็นตอนยังมีชีวิตอยู่คือเขาเล่น อ่าไก่ชนเล่นไก่เจ้เล่นอะไรประมาณนั้นนะเขาอุ้มไก่นะครับผม อ่าก็เกี่ยวกับ อ่า เครื่องรางของขลังอ่าเรื่องโชคเรื่องดวง ประมาณนี้นะครับผมก็จะขึ้นชื่อทาง ทางด้านนี้นะครับผมจึงทำให้เขาพกนะ เขาพก อืมเขาพกติดตัวไว้ตลอดเวลา อ่าเวลาไป ทำการแข่งขันของประเภทนี้นะครับผม อ่าไม่ว่าจะเป็นไก่แจ้ไก่ชนไก่อะไรก็พกสิ่งสิ่งนี้แล้วเขารู้สึกว่า ดวงมันขึ้นทางด้านนี้นะครับผมอ่าก็อยาก ถามเพื่อนๆเหมือนกันว่าเพื่อนๆอ่าใครมี ของขลังอะไรแบบไหนก็ลองมาฟังกันดูนะแต่สำหรับคลิปนี้นะคลิปนี้ก็เป็น ของขลังชิ้นนี้นะครับผมอ่าเป็น rare item เลยนะครับผม อ่าเพราะว่า ดังมากนะครับผมอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผมอ่าผมได้ไปเมื่อปีที่แล้วนะครับผม โอ้วัดใหญ่โตอลังการมากนะบอกเลยว่า สุดๆนะครับผมใหญ่โตอลังการแบบว่า ยังไงอะ ลานลานวัดยังใหญ่เลยนะครับผม อ่าผมก็มีโอกาสได้ไปเมื่อ ปีที่แล้วนะครับผมอ่าได้ไปซื้อลูกประทัดไปจุดไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะครับผม บอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆถ้า เล่นทางด้านสายนี้นะครับผม วัดนี้น่าไปมากนะครับผมไปบูชาไปไหว้ไปสักการะได้หมดนะครับผม อ่า เพื่อนๆลองคิดดูแค่เราพกเจดีย์วัดไอ้ไข่นะครับผมอ่ายังมีอานุภาพตามที่เขาบอกว่าแบบนู้นแบบนี้นะ อืมหรือว่าใครมีอะไรแบบไหนนะอีกอย่างหนึ่งผมก็เคยได้ยินหนึ่งอีกแบบหนึ่งเขาพกอะไรนะ พกกระดูกงูอะไรแบบนั้นนะเขาบอกว่า เขาอ่าทำกับกรงอะไรประมาณนี้นะหรือนกเขามันมันคุ้นเลี้ยอะไรมันคุ้นสาบเลี้ยวแต่ว่านกตัวอื่นเมื่อเราพาไปบ้านเพื่อนมันนกเพื่อนจะกลัวนะมันจะมีสาบ งูหรือว่าอะไรประมาณนี้นะผมเคยได้ยินมาอันนี้ไม่แน่ชัดนะ แต่ถ้าของเคสนี้นะครับเคสที่นี้ก็คือ ตาไข่วัดเจดีย์นั่นเองนะครับผมก็บอกว่าเขาพกเหมือนเปรียบเสมือนพระเห็นไหมพระที่เรา ห้อยเป็นองค์เป็นองค์ อ่าแต่นี่ไม่ใช่นี่คือเขาห้อยเป็นองค์แต่เป็น ไอ้ไข่นั่นเองนะครับผมอ่า มีความรู้ทางด้านนี้ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับผม เราพูดคุยกันแบบเป็นพี่เป็นน้องนะครับผมแลกเปลี่ยนความรู้ได้นะว่าพี่ผมถือเคล็ดแบบนี้แบบนี้แบบนี้ อ่ามันทำให้บางทีนะบางครั้งนะครับผมสำหรับผมผมก็คิดนะว่า จริงๆแล้วมันไม่ได้ใช่อะไรหรอก อ่าบางครั้งนะ มันมันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เราไม่ไม่ได้ลบหลู่ไม่ได้อะไรนะครับผมแต่ว่าถ้าการที่เราเชื่อบางบางอย่างนะเราทำสิ่งนั้นให้มันออกมาดีนะครับผม อ่ามันเหมือนเรื่องใจนะครับผม เราทำแล้วมันส่งเสริมนะครับผมส่งเสริมในบวกกับด้วยเราทำดีทำดีทำดีมันก็เลย ออกมาในผลดีอันนี้ก็ประมาณหนึ่งนะที่ผมคิดว่านะ อ่าแต่ดีนะมันเป็นหลักยึดใจให้เรา กลับมาแต่งนกว่าเออนี่เรามีของดีนะครับผมเราก็ทำนกเต็มที่ อ่าสดอะไรทุกอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเข่งอะไรนั้นนะ ถ้าเราทำเต็มที่ใส่ใจนะครับผมมันเป็นเหมือนอะไรนะ เหมือนแรงยึดเหนี่ยวนะครับผมที่จะบวกพลังใส่ใจให้เรานะบวกกำลังใจ บวกพลังใจให้เราทำอย่างเต็มที่นะ ความเชื่อด้วยนะครับผมความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม อ่าบางคนเขาก็ถือเคล็ดลับเห็นไหมครับผม อ่าเราเราก็ถือเคล็ดลับ ถือเคล็ดถือซิก ถือนู่นถือนี่ถือนั่น อ่าหลายๆอย่างนะ คือ เพื่อนๆที่เล่นนกกรงหัวจุกเขาก็เจอคนเก่งคนนู้นคนนี้ทั้งนั้นเลยนะครับผมเราก็ลองมาดัดแปลงให้เข้ากับของเรานะ บางครั้งไม่ต้องมากนะ เรามีทริคอะไรก็แลกเปลี่ยนกันได้นะในช่องผม ทักมาบอกกันได้เรามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับผมจะแลกความรู้ หรือบอกให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะวันนี้ก็มาเป็นอยู่ในคลิปนะครับผมอ่า นะที่ว่าพกอะไรจะได้รางวัลนะ อยู่ในทำนองอยู่ในประประมาณว่าเป็นของขลังเคล็ดมากกว่านะครับผมถือเคล็ดนะ อ่าผมเชื่อว่ามีหลายคนนะก็ถือเคล็ดบ้างนู่นบ้างนี่บ้าง อืมแต่วันนี้หัวข้อหลักก็คือ ไอ้ไข่วัดเจดีย์หรือตาไข่นั่นเองนะครับผม แล้วก็ อ่า ฝากเพื่อนๆด้วยนะ คลิปหน้าอยากให้ทำคลิปอ่าประมาณไหนก็คอมเมนต์เข้ามาข้างใต้ได้นะครับผม แล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้เป็นคลิปแบบนี้นะครับผม และสำหรับใครที่เคยเคยให้ข้อมูลมาก่อนๆหน้านี้ก็ขอบคุณมากนะครับผม ที่ได้ให้ผมได้มาทำคลิปในแบบนี้นะครับผมมา เผยแผ่ออกสาธารณะให้เพื่อนๆได้รับฟังนะแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับผม ช่องเราช่องแลกเปลี่ยนความรู้อยู่แล้วนะ สำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวถ้ามีข้อมูลข่าวสารอะไรจะมารายงานให้ฟังจะมาทำคลิปแบบนี้นะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ